เรื่องในวังสวัสดีค่ะ วันนี้เรานำเสนอเรื่องราวของ 5 สไตล์กระเป๋าทรงของพระราชินีสุทิดากันค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าพระมหากษัตริย์และพระราชินีตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ของประเทศไทยเหล่านั้น มีสไตล์การเลือกฉลองพระองค์ที่โดดเด่นสง่างามเหมาะสมกับกาลเทศะเสมอมา ไม่ว่าจะทรงออกงานในประเทศไทยหรือในเวทีต่างชาติ อาทิเช่นที่ผ่านมาก็จะมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่พระองค์ทรงเลือกฉลองพระองค์ได้อย่างงดงามเสมอไม่ว่าจะในพระราชภารกิจใดก็ตาม และพระองค์ก็ยังทรงสร้างคุณค่าให้แก่ผ้าไทย ทรงหยิบยกขึ้นมาสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับประชาชนอีกมากมาย สมเด็จพระพันปีหลวงนั้นได้ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจตามถิ่นทุรกันดารทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย อย่างที่เราชาวไทยได้ทราบกันนะคะ ซึ่งในครั้งหนึ่งสมเด็จพระพันปีหลวงท่านก็ได้พระราชทานพระราชดำรัส แก่ผู้เข้าเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล ในวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2534 ที่ศาลาดุสิตดาลัยสวนจิรดา ว่า ข้าพเจ้าได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงนำของพระราชทานไปช่วยเหลือราษฎร มักจะเป็นเครื่องอุปโภค บริโภค พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งกับข้าพเจ้าว่า การช่วยเหลือแบบนี้เป็นการช่วยเหลือเฉพาะหน้า ซึ่งช่วยเขาไม่ได้จริงๆ ไม่เพียงพอ ทรงคิดว่าทำอย่างไรจึงจะช่วยเหลือชาวบ้านเป็นระยะยาว คือทำให้เขามีหวังที่จะอยู่ดีกินดีขึ้นข้าพเจ้าจึงเริ่มคิดหาอาชีพเสริมให้แก่ครอบครัวชาวนาชาวไร่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหาแหล่งน้ำ ให้การทำไร่ทำนาของเขาเป็นผลต่อประเทศชาติต่อบ้านเมือง ทรงพระดำเนินไปดูตามไร่ของเขา ทรงคิดว่านี่เป็นการให้กำลังใจ และที่ทรงให้ข้าพเจ้าดูแลครอบครัวเลยเป็นที่เกิดของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ส่วนในทางพระราชนัดดาของสมเด็จพระพันปีหลวงอย่างสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ท่านก็ทรงมีแบรนด์เป็นของตนเองค่ะที่โด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศ ดาราดังในไทยก็ยังหยิบไปสวมใส่กันมากมายนั่นก็คือแบรนด์สิริวัณณวรีนั่นเองค่ะสำหรับแรงบันดาลใจที่ทำให้พระองค์หญิงทรงมุ่งมั่นและจริงจังกับแบรนด์สิริวัณณวรีนั้น พระองค์เคยประทานสัมภาษณ์กับรายการ Perspective กับเปิร์ลสุวิกรมเอาไว้ว่า ไม่ลืมสิ่งที่ทูลกระหม่อมปู่ทูลกระหม่อมย่าทรงสอน ทูลกระหม่อมพ่อทรงเตือน คนเราเกิดมาเลือกไม่ได้ แต่ว่าเลือกยังไงให้มัน balance และทำยังไงให้มันดีต่อไป อันนั้นสำคัญ ถึงจะเป็นเจ้าก็ต้องมีอาชีพเพื่อเลี้ยงดูตนเองให้ได้ เราต้องอยู่ให้ได้ด้วยขาของตัวเอง ใช้ชีวิตตัวเองให้เป็นปุถุชนคนหนึ่ง ตัดภาพมาณปัจจุบันค่ะสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี พระองค์ท่านก็ทรงฉลองพระองค์สวยสดงดงามอยู่เสมอเช่นกันค่ะ แต่สิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้ ก็คือเรื่องของสไตล์กระเป๋าของพระองค์ค่ะที่หลายคนต่างจับจ้องเพราะว่าทุกครั้งที่พระองค์หยิบกระเป๋าทรงขึ้นมาก็มักจะเข้ากับฉลองพระองค์อยู่เสมอโดยเราขอยกขึ้นมา5สไตล์ด้วยกันค่ะ เริ่มกันที่พระสไตล์แรกนั่นก็คือ กระเป๋าทรงผ้าไหมแพรวา ซึ่งลายนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกยากกันสักนิดหนึ่งค่ะท่านผู้ชมมีลายใบบุ่นอุ้มจันกิ่ง แมงกะเบอร์หรือผีเสื้อนั่นเองนะคะ ขั้นดอกลายดอกอ้อมดอกผักแว่นค่ะโดยผ้าไหมแพรวานั้นก็เป็นหนึ่งในผ้าที่ได้รับการส่งเสริมจากศูนย์ศิลปาชีพพิเศษในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ผ้าไหมแพรวาถือว่าเป็นผ้าทอมือ อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทยหรือภูไทย ซึ่งเป็นชนกลุ่มหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในบริเวณแคว้น 12 จุไทยและอพยพเคลื่อนย้ายผ่านเวียดนามลาวและฝั่งแม่น้ำโขงการอพยพของชาวภูไทยเข้าประเทศไทยก็มี 3 ช่วงด้วยกันค่ะคือตั้งแต่ยุคธนบุรีสมัยรัชกาลที่ 1 และก็สมัยรัชกาลที่ 3 เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่แถบเทือกเขาภูพานทางภาคอีสานส่วนใหญ่ก็อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นครพนมมุกดาหารสกลนครและแน่นอนค่ะว่าการอพยพตามร่องรอยการเดินทางเหล่านี้ที่เล่าไปนะคะ ก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของวัฒนธรรมซึ่งก็เกี่ยวข้องกันกับผ้าไหมแพรวาที่เจริญรุ่งเรืองเนี่ยในจังหวัดต่างๆนั้นด้วยมากันถึงสไตล์ที่ 2 ของกระเป๋าทรงค่ะผ้าไหมปักน้อยสีเขียวไข่ครุฑค่ะโดยมีลักษณะสีเขียวอ่อนอมฟ้าพร้อมปักซอยการปักซอยเนี่ยก็คือการปักผ้าโบราณของไทยค่ะโดยวิธีปักขึ้นลงถี่ๆสับวางแซมและโค้งไปตามลวดลายภาพต้นแบบ ซึ่งเป็นการปักต้องอาศัยความละเอียดสูงมากก็เลยเกิดสีสันและเหลือบเงาได้เหมือนจริงค่ะการปักซอยนี้เป็นงานฝีมืออย่างโบราณที่สืบทอดกันในราชสำนักค่ะแล้วก็เกือบจะสูญหายไปแล้วแต่ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านได้ไปพบกับภาพปักโบราณในพระบรมมหาราชวังค่ะเป็นภาพเรือสุพรรณหงส์ปักด้วยไหมน้อยซึ่งเป็นฝีมือของช่างหลวงสมัยพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าค่ะ พระสไตล์ที่ 3 คือพระสไตล์ของกระเป๋าทรงผ้าไหมผ้ายกไหมดินแดนล้านนาค่ะซึ่งก็มีลักษณะผ้าทอแตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่ของชาติพันธุ์ซึ่งผ้าทอเหล่านั้นเป็นการสะท้อนภูมิปัญญาและลักษณะของแต่ละชาติพันธุ์โดยปัจจุบันการทอผ้าไหมยกดอกโดยเฉพาะผ้าไหมยกดอกลำพูนได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ พระสไตล์ที่ 4 ก็คือผ้าไหมมัดหมี่ลายช่อดอกเกตตะกอสีเขียวเปลือกแตงโมเขาหูกหรือตะกอนะคะ ตะกอนี้นะคะก็คือเชือกที่ทำด้วยไนลอนที่ร้อยคล้องไหมยืนเพื่อแบ่งเส้นไหมเป็นหมวดหมู่ตามที่ต้องการเมื่อยกเขาหูกหรือตะกอขึ้นค่ะก็จะดึงเส้นไหมยืนเปิดเป็นช่องสามารถพุ่งกระสวยเข้าไปให้เส้นไหมพุ่งสานขัดกับเส้นไหมยืนได้เวลาสอดเส้นไหมยืนต้องสอดสลับกันไปเส้นหนึ่งเว้นเส้นหนึ่งแล้วก็มีเชือกผูกเขาหูกแขวนไว้กับโครงกี่ด้านบนสามารถเลื่อนไปมาได้ส่วนด้านล่างผูกเชือกติดกับคานเหยียบเมื่อต้องการดึงแยกเส้นไหมให้เป็นช่อง ก็จะใช้เท้าเหยียบที่คานเหยียบทำให้เขาหูกเลื่อนขึ้นลงเกิดเป็นช่องสำหรับใส่เส้นไหมพุ่ง หากต้องการทอผ้าเป็นลวดลายที่งดงามก็จะต้องใช้ตะกอและคานเหยียบจำนวนหลายอันวิธีการเก็บตะกอหรือเก็บเขาจะแตกต่างกันไปตามลักษณะของผ้าและลวดลายของผ้าที่จะทำค่ะ และอันดับสุดท้ายค่ะคือสไตล์ของกระเป๋าทรงนะคะย่านลิเภากระเป๋าย่านลิเภางานศิลปะหัตถกรรมชนิดนี้ถือเป็นงานศิลปะเก่าแก่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชทำกันมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์ค่ะจนปัจจุบันเป็นสินค้าประจำถิ่นแล้วก็เป็นของที่ระลึกระดับประเทศเลยโดยกระเป๋าย่านลิเภาในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดานั้นนะคะเป็นทรงธรรมดาธรรมดาค่ะขึ้นรูปกระเป๋าแบบเรียบถือเป็นทรงดั้งเดิมที่ทำกันมานานแล้วเพราะสมัยก่อนจะไม่นิยมทำทรงแปลกๆแตกต่างจากปัจจุบันที่กระเป๋าย่านลิเภามีดีไซน์แปลกตาแล้วก็หลากหลายมากขึ้นส่วนอะไหล่ที่นำมาประกอบเข้ากับกระเป๋าย่านลิเภาก็มีหลายแบบค่ะเช่นอะไหล่เครื่องเงินลงยาอะไหล่เครื่องถมทองแท้นำมาชุบทองไมครอนก็จะไม่ลอกไม่ดำนะคะแต่ใช้ไปเนี่ยสีอาจจะจางหรือว่าซีดได้สามารถนำไปชุบใหม่ได้ค่ะซึ่งกระเป๋าทรงในสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาจะใช้เป็นอะไหล่ทองฝังเพชรค่ะงานมีความประณีตมากยิ่งถ้าเส้นลิเภาที่นำมาใช้เล็กมากเท่าไหร่งานก็จะยิ่งมีความละเอียดมากขึ้นเท่านั้นปกติย่านลิเภาเส้นเล็กๆจะมีขนาดเกือบเท่าเส้นผมค่ะทำให้งานที่ออกมามีความประณีตแล้วก็สวยงามและนี่ก็คือเรื่องราวของสไตล์ของกระเป๋าทรงของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีถือว่าพระองค์ท่านทรงชื่นชอบผ้าไทยเป็นอย่างมากและแน่นอนค่ะพระองค์ท่านก็ทรงดูแลให้ผ้าไทยอยู่คู่กับเราชาวไทยไปอีกนานแสนนานค่ะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆจากรายการเรื่องในวังนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ